เลขไมล์แค่ สามหมื่น โลนะครับ คันนี้รถใหม่ๆ สวยๆ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนแล้วนะครับ กับ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า รุ่น E e:HEV นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ ยี่สิบห้า กิโลลิตร สบายๆ เลย เลขไมล์ สามหมื่น โล warranty ศูนย์ยังเหลือ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาเป็น body สีขาว เดิมสวยแบบนี้ใช้งานน้อยนะครับ รถมือเดียวจากป้ายแดง แถมประวัติศูนย์ยังเหลือด้วยนะครับ ใครที่อยากได้รถ HR-V ที่คุ้มค่าคุ้มราคาสักคันเนี่ย ลองมาดูคันนี้ก่อนผมว่าตอบโจทย์ถูกใจแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้างตามมาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ ฮอนด้านะครับ ช่องนี้จะรวบรวมนะครับ Honda มือสองนะครับทุกรุ่นเลยที่มีโลโก้ Honda อยู่ผมจะรวบรวมมาให้พี่ๆได้รับชมกันในช่องนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะอยู่กับตัว Honda HR-V นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับที่เป็น e:HEV เรียบร้อยแล้ว คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นตัวก่อน Minor Change เลขไมล์เนี่ย สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับ ราคาค่าตัว เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน มาเป็น body สีขาวกับรุ่นย่อยที่เป็นตัว E นะครับ มาเป็นล้อ two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับ ตัวรุ่น E เนี่ยถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะสำหรับตัว Honda HR-V แต่ว่าถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้น เรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยเรียกได้ว่าให้มาค่อนข้างครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ แจ้งเตือนออกนอกเลน แล้วก็ระบบ Cruise Control นะครับ ให้มาครบหมดแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น ใครที่มองหาอยู่นะครับ Honda HR-V ในราคา เจ็ดแสน กว่าบาทเนี่ย คันนี้มาดูก่อนนะ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โล แล้วก็ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับตัว Honda HR-V โฉมใหม่เนี่ยแน่นอนนะฮะเครื่องยนต์เนี่ยมาเป็นแบบ e:HEV เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทำงานผสมผสานระหว่างไฟฟ้ากับตัวเครื่องเบนซินนะครับ ก็ให้ อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสาม กิโลลิตรได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยในยุคนี้นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ สามหมื่น โล ราคาค่าตัว เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับอ่ะรอบคันผมพาวนดูไปแล้วโซ่โซนค่อนข้างสวยงามนะครับเป็นรถคนเมืองรุ่นใหม่ รถแนวใหม่ที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับ ดีไซน์จะเป็นแบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะจะเป็นบล็อกบล็อกเป็นเขาเรียกแบบเป็นทรง coupe นิดนึงนะฮะ หน้าตาจะคล้ายๆกับตัว Asimo เลยนะ เป็นแบบเออเขาเรียกว่าหุ่นยนต์ของ Honda เนาะใกล้เคียงนะหล่อมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าสักนิดนึงว่ามี detail อะไรมาบ้าง ไฟหน้าเนี่ยมาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟ Daylight อยู่ในโครมด้านในเรียบร้อยนี่ไฟหน้าสวยๆเลยนะครับ ตัวกระจังด้านหน้าก็มาเป็นสีดำ piano black นะครับ บวกกับตัวโลโก้ Honda นะครับที่มีขอบมาเป็นสีฟ้า ก็บ่งบอกถึงเครื่องยนต์ของเขาที่เป็น e:HEV นั่นเองนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกยังไม่ได้มีให้มาในตัวรุ่นย่อยที่เป็นรุ่น E นะครับ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยว built-in มาให้ในตัว คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถปี ยี่สิบสอง เลขไมล์สามหมื่น warranty ศูนย์ยังเหลือนะพี่นะสำหรับคันนี้นะครับ warranty ศูนย์เนี่ยเขาได้ถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบห้า เนาะ ก็ยังสามารถใช้งานตัว warranty ศูนย์เนี่ยได้อีก สาม ปีนะครับ เลขไมล์น้อยคันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ได้ part เดิมรอบคันนี่กระจกรอบคันก็เป็นกระจก part เดิมไม่เคยมีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างตัวรถเนี่ยผมรับประกันให้ว่าไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากัดสีนะครับ ยางมาเป็น Bridgestone นะครับเอ่อ Potenza นะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางเส้นนี้ก็รัดมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะครับ ใช้งานมาก็ สามหมื่น โล ตัวล้อแม็กมีรอยเบียดมาบ้างนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะเดี๋ยวผมขัดตัวล้อแม็กให้นะครับ แม็กมาเป็น two-tone ปัดหน้าเงามานะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ได้ดิสเบรกคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ นี่ด้านล่าง โช้คอัพสปริงนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ มาลองขับได้คันนี้รถใหม่มากนะครับ ผมยังอยากได้ไปใช้งานเองเลยนะฮะถือว่าเออเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าคุ้มค่าแล้วกันนะฮะเป็นรุ่นประหยัดรุ่นคุ้มค่า แล้วคันนี้ได้ไมล์น้อยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือนะครับ ในส่วนของดีไซน์แผงประตูก็ ค่อนข้างใกล้เคียงกับ ซี อาร์ วี นะ ดีไซน์จะเป็นแบบเหลี่ยมๆนิดนึง เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ วัสดุต่างๆเนี่ย ด้านบนเป็น hard ตรงนี้เป็น soft นี่นุ่มๆนะครับ แล้วก็พักแขนตรงนี้ก็เป็นนุ่มๆนะครับ ไฟสองเท้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างนิดนึงเสา A น็อตไม่มีขยับนะครับ เพราะว่าคันนี้ใช้น้อยมากๆ เลขไมล์แค่ สามหมื่น โลนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย นี่scuff plate เอช อาร์ วี นะครับ รวมไปถึงตัวแผ่นเพจด้วย เครื่องยนต์ของตัว Honda HR-V เนี่ย ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ มันจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับเอ่อ Honda Civic นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะฮะที่เป็นตัว หนึ่งจุดห้า e:HEV นะครับ ภายในคอนโซลด้านหน้าสวยน่าใช้มากนะครับ มาเป็นเบาะหนังด้วย ด้านในเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชันด้านในว่ามีออปชันอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ด้านนอกก่อนนะครับ อ่านี่body ด้านหลังประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างนะครับ ตัวล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด มาทั้ง สี่ ล้อนะครับ แล้วก็ได้เป็นดิสเบรกคู่หลังด้วย เท่ากับว่าเราได้ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะครับ ช่วงล่างสวยเดิมนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ รายได้ สองหมื่นสี่พัน ฟรีดาวน์ได้นะครับ หรือใครอยากวางดาวน์เท่าไหร่ให้ผมคำนวณค่างวดให้ พี่ๆทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ แอดไลน์มาได้นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ คันนี้มีการติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดฟิล์มมาเป็น สาม เอ็ม นะครับ รอบคันเลย พร้อมใช้งาน นะครับ ถัดมาที่ด้านหลังบ้างนะครับ ไฟท้ายเนี่ย มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับไฟท้ายสวยมาก เป็น light bar เลยหล่อๆนะครับ แล้วก็แบต เอช อาร์ วี e:HEV ด้านหลังอยู่ครบ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สอง ตำแหน่ง กล้องถอยมีมาให้นะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงด้านหลัง ช่องเก็บสัมภาระก็ประมาณนี้นะครับผมถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับ บี เอส ยู วี ได้ช่องเก็บสัมภาระมาประมาณนี้ และที่สำคัญเลยที่ผมชอบมากคือการเก็บสัมภาระของเขาเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่เป็นหลุมนะฮะมันจะเป็นแบบเรียบแบบแฟลตแบบนี้นะครับ เวลาเราวางของหรือว่าหยิบของเนี่ยไม่ต้องก้มหลังเยอะนะครับ เพราะว่าตำแหน่งการวางเนี่ยพี่เห็นไหมมันจะพอดีเลยกับด้านหลังนะครับ มันไม่เป็นหลุมลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็หากว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้มันน้อยเกินไปก็สามารถพับเบาะได้เพื่อเพิ่มสเปซได้ตรงนี้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยมันจะสามารถพับเป็นเอ่อ หกสิบ สี่สิบ ได้แบบนี้ เป็นการพับแบบแฟลตแบบเรียบนะครับ แบบนี้เลยนี่ พับสองตัวก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยด้านในตัวรถเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะอ่ะมาดูโครงสร้างด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวฝาท้ายตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ รถเนี่ยโครงสร้างเดิมสวยนี่สปอตเม็ดอาร์คไล่ลงมาเรื่อยๆรอยเหรียญบาทก็ยังอยู่นะครับ ด้านซ้ายด้านขวา และที่ผมสังเกตเนี่ยไฟรอบคันเนี่ยเขาไล่มาเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะนี่ ไฟส่องสัมภาระด้านหลังก็เป็น แอล อี ดี นะครับ สวยน่าใช้มากๆ เป็นรถอเนกประสงค์ที่ดีไซน์สวยนะครับ ผมชอบมากสำหรับ เอช อาร์ วี นะครับ ดีไซน์เขาจะเป็นแบบ Asimo นิดหนึ่งนะ ตรงนี้ผมรู้สึกชื่นชอบในการดีไซน์ของเขานะครับเอามาดูด้านในบ้างอึ๊บ มาเป็นเบาะหนังนะครับ พักแขนพักศอกมีให้นะครับนี่ แล้วก็ตัวเบาะรองรับการติดตั้ง คาร์ซีทนะครับที่เป็นแบบ ไอโซฟิก ทั้งสองข้างเลยด้านซ้ายด้านขวา จะเห็นว่า space ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ ใครที่มีคาร์ซีทเนาะหรือว่ามีลูก เล็กนะฮะ ต้องการขนคาร์ซีทหรือว่าจะเป็นรถเข็นต่างๆไว้ด้านหลัง สะดวกสบายมาก ในการยกคาร์ซีทเข้าออกตรงนี้มี space พื้นที่ให้ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับ เหมาะกับเป็นรถอเนกประสงค์เลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในครอบครัวนะครับ หรือว่าใช้เอาไว้เออมีลูกน้อยด้วยตรงนี้ผมว่า เอช อาร์ วี เนี่ยทำออกมารองรับแทบจะทุกการใช้งานเลยนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน นะครับ แผงประตูฝั่งคนขับได้กระจกไฟฟ้ามาสี่บาน ออโต้เฉพาะคนขับ ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้านะครับ ดีไซน์มือเปิดเนี่ย เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวกลอนประตูด้านหลังตรงนี้ เดิมๆนะครับ โครงสร้างผมรับประกันให้นะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีนะครับ มีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนอก มาตรวจรถให้กับคุณลูกค้าด้วยตรงนี้สบายใจได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไว้เปิดปิดเรดาร์นะครับเขาจะมีเรดาร์เป็นกล่องด้านบนตรงนู้นนะครับ ก็ใช้ในเรื่องของแจ้งเตือนก่อนการชน แล้วก็ในเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control ตรงนี้นะครับ จะมีตัว Honda เอ่อ Sensing ตรงนี้เปิดปิดได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูบนตัวรถนิดนึง ไฟสองเท้ามีมาให้สองข้างซ้ายขวานะครับ เป็นแสงสีขาว อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถก่อน อึ๊บ นี่ขึ้นมาบนตัวรถโอ้โหคอนโซลด้านหน้าค่อนข้างทันสมัยน่าใช้นะครับกุญแจนะครับมาเป็นระบบแบบ Smart Keyless เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่หน้าตากุญแจนะครับ กุญแจ Smart Keyless มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะครับเดี๋ยวติดเครื่องเลย เลขไมล์น้อยมากคันนี้เป็นเครื่องยนต์ อี เอช อี วี ด้วยประหยัดน้ำมันนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรสบายๆเลยนะครับใครใช้งานในเมืองเนี่ยผมว่าอ๋อช่วยประหยัดค่าน้ำมันไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เลขไมล์ สามหมื่น แปดพัน โลนะครับดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็จะประมาณนี้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยตรงนี้นะจะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะครับส่วนด้านขวาก็จะเป็นเข็มเรือนไมล์ธรรมดาปกตินะครับตัวไฟหน้าได้มาเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับแต่ว่าที่ปัดน้ำฝนยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับที่ปัดน้ำฝนตรงนี้เป็นแมนนวลอยู่แต่ว่าปรับหน่วงได้นะครับพวงมาลัยดีไซน์มาเป็นแบบสามก้านเป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวแป้นตรงกลางเขาเนี่ยจะเป็นกลมๆเล็กๆแบบนี้พวงมาลัยค่อนข้าง เล็กแล้วก็กระชับมือนะครับเชื่อว่าผู้หญิงก็น่าชอบนะพวงมาลัยเบาด้วยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็มี paddle shift มาให้ใช้งานนะตรงนี้ด้านซ้ายด้านขวานะครับพวงมาลัยเป็นแบบ full multi function เลยมีทั้ง cruise control นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track เพลงรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็จะมีตัวแจ้งเตือนก่อนการชนตรงนี้แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับตรงนี้สามารถกดแบบ shortcut ได้นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอเดิมโรงงานนะครับก็จะเป็นวิทยุเชื่อมต่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเบาเพลงก่อน อ่ะ ปึ๊บ จะมีเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ตรงนี้ด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่น E เนี่ยต้องไปปลดล็อกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวผมทำ test ให้นะครับแต่ว่าเขามีช่องมาผมเชื่อว่ามันต่อ Apple CarPlay ได้แต่อาจจะเป็นการเชื่อมต่อแบบใช้สายนะจะยังไม่ใช่แบบไร้สายนะครับต่อบลูทูธได้ต่อมือถือได้นะครับประมาณนี้แล้วก็มีกล้องถอยมาให้ นี่กล้องถอยหลังนะครับปรับมุมมองได้สามระดับเหมือนเดิมสำหรับ Honda นะครับตัว guideline ไม่หมุนตามนะผมหมุนพวงมาลัยแล้ว guideline ไม่หมุนตามนะครับประมาณนี้ ปึ๊บตัวแอร์นะครับได้มาเป็นแอร์แบบ auto เป็นอุณหภูมิรวมทั้งคันปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาไม่ได้นะครับแล้วก็พอร์ตการใช้งานเนี่ยจะมี ยู เอส บี Type A มาให้ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ฝั่งคนขับ Wireless Charge ยังไม่ได้มีมาให้สำหรับตัวรุ่น E นะครับเอ่อเบรกมือไฟฟ้าให้มาเรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับตัว Auto Brake Hold แล้วก็มีโหมดทางลาดชันมาให้ด้วยนะครับโหมดการขับขี่นะฮะก็จะมี Sport Mode Normal Mode แล้วก็ Econ Mode นะครับให้มาสามโหมดประมาณนี้ นะครับ คอนโซลด้านหน้าภาพรวมก็จะประมาณนี้นะฮะไม่ได้มีตำหนิอะไรใหญ่ๆเลยค่อนข้างสวยเดิมคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน โลนะครับกับราคาค่าตัว เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน รายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสี่พัน สิรายได้ สองหมื่นสี่พัน ออกคนเดียวจบนะครับใครสนใจอยากจะปรึกษานะครับทักเข้ามาได้เลยออกรถได้ทุกอาชีพนะครับทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะฮะอ่ะ มาเดี๋ยววนกลับมาที่ด้านหน้านิดนึงนะ ผมติดเครื่องเรียบร้อยก็จะเห็นว่านี่ไฟหน้าเขาติดแล้วมีไฟ daylight แล้วก็ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี หล่อมากนะครับ หน้าตาหล่อเหลาลงตัวเลยทีเดียว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงด้านหน้าสักนิดนึงให้ดูหน้าตาห้องเครื่องก่อน ห้องเครื่องเนี่ยเหมือนกับตัว Civic เลยนะครับ เครื่องตัวเดียวกันเดะ อ่ะสักครู่นะฮะ นี่หน้าตาห้องเครื่องนะครับ ก็จะเป็นการทำงานระหว่างตัวเครื่องนะครับ สันดาปเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ก็ทำงานผสมผสานระหว่างมอเตอร์แบตเตอรี่ไฟฟ้าหาทำงานคู่กันนะครับ ก็ทำให้เรื่องของเอ่อการประหยัดน้ำมันเนี่ยทำได้ดีนะครับ ยี่สิบห้า กิโลลิตร ผมว่าทำได้สบายๆนะครับ ถ้าวิ่งในเมืองนะครับ นี่เบ้าโช้คต่างๆ โครงสร้างเนี่ยไม่ต้องห่วงคันนี้รถใหม่มากนะครับ เลขไมล์เนี่ยแค่ สามหมื่นแปดพัน โลนะครับ โครงสร้างต่างๆเป็นโครงสร้างเดิม ฝากระโปรงหน้าก็บานเดิม แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์มากนะครับ รถพร้อมใช้ระบบ เอ บี เอส มีมาให้ครบทุกอย่างนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน ใครที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาคุยได้นะ ผมมีหลายรุ่นหลายคันสำหรับตัว Honda HR-V นะครับ หากไม่ถูกใจคันนี้ก็ยังมีรุ่นอื่นให้พี่ได้เลือกอีกนะครับ มีจนถึงรุ่นตัวท็อปที่เป็น อาร์ เอส เลย แต่ผมอยากแนะนำคันนี้เพราะว่า หนึ่ง เลยคือเราได้ตัวรุ่นประหยัดรุ่นคุ้มค่า ออปชั่นระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็ให้มาเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ และที่สำคัญเลยคือเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ สามหมื่น โล เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานเลย ฝากเอาไว้ด้วยใครที่สนใจนะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับ e:HEV ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบสอง ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ